สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจนิราชเมืองแกลงทุกท่าน ตอนนี้มาอยู่กับผมแอดมินมาโอนิราชเมืองแกลงสองศูนย์ ตอนนี้ก็ผมมาตรวจสอบอุบัติเหตุ เป็นรถจักรยานยนต์กับรถยนต์นะเสียหลักชนกันที่บริเวณหน้าโลตัสแกลง หน้าโลตัสสาขาแกลงเทศบาลตำบลเมืองแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ต่อกับผมครับมาตรวจสอบอุบัติเหตุเป็นรถจักรยานยนต์เสียหลักชนกับรถยนต์นะครับผมที่บริเวณหน้าโลตัสแกลงเทศบาลตำบลเมืองแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ผู้ได้รับบาดเจ็บครับเป็นชายหนึ่งรายครับเป็นชายหนึ่งรายตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยวิสาสกำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ประสบเหตุอยู่นะครับ เพื่อนๆแฟนเพจช่วยผมแชร์ครับจะได้รับรู้ข้อมูลและข่าวสารใครที่แชร์แล้วขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตใครที่แชร์แล้วขอให้เงินไหลกองไหลทองไหลมานะครับผมสวัสดีครับประธาน
ตอนนี้ประธานมาดูแล้วบาดเจ็บเล็กน้อยนะแต่ไม่ได้ นี่อยู่ในเขตของชุมชนพวงเงินนะ
บอกกับผมครับหมอโอนิรามาแกงสองศูนย์ มาตรวจสอบอุบัติเหตุเป็นรถจักรยานยนต์กับรถยนต์นะเสียหลักชนกันที่บริเวณหน้าโลตัสแกลงสาขาแกลงเทศบาลตำบลเมืองแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะเป็นชายหนึ่งรายนะมีแผลถลอกตามร่างกายตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยประสาทกำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้ประสบเหตุอยู่นะครับ บอกกับผมครับมาตรวจสอบอุบัติเหตุเป็นรถจักรยานยนต์กับรถยนต์เสียหลักชนกันรถยนต์อีซูซุนะครับสีบอลทอง ทะเบียนรถ บอใบไม้มอม้าสามสองสองเก้าระยองบอใบไม้มอม้าสามสองสองเก้าระยอง แล้วก็รถจักรยานยนต์ครับอีกคันหนึ่ง อันนี้ครับสีดำ
มีหมายไม่ประสงค์รอบพอถูกต้อง
เป็นรถยนต์เอ่อรถเครื่องสีดำครับรถเครื่องสีดำนะ
เราสองแปด
ยันห้าสีดำทะเบียนรถหนึ่งกไก่นอหนูระยองหนึ่งหนึ่งห้าสี่หนึ่งกไก่นอหนูระยองหนึ่งหนึ่งห้าสี่ครับย้ำทะเบียนครับรถจักรยานยนต์
บาดเจ็บไม่
ยามาฮ่าสีดำนะ
เจ็บประสงค์ประสงค์พยาบาลที่
หนึ่งกไก่มอม้าระยองหนึ่งหนึ่งห้าสี่ เสียหลักชนกันอยู่นะครับกับรถยนต์ บาดเจ็บเล็กน้อยครับมีแผลถลอกตามร่างกายนะครับผมไม่ประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาลแกลง
ที่หมายบาดเจ็บไม่ประสงค์รอบคอ ไว้ที่ห้า
สวัสดีครับพี่คเนศสวัสดีพี่บุญชื่นสวัสดีพี่สายฝน แล้วก็สวัสดีนะครับ คุณวันชัยสวัสดีคุณตั๊กแตนโยโย่ สวัสดีคุณเฉลย จิตไทยสงฆ์ อ่าเดี๋ยวไปไลฟ์เตือนภัยตรงนู้นก่อนเนาะผู้ได้รับบาดเจ็บบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายนะไม่ประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาลแกลงนะแอดก็เลยมาไลฟ์เพื่อเตือนภัยรถอุบัติเหตุให้น้อยลง อุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่บริเวณครับหน้าโลตัสสาขาแกลงเทศบาลตำบลเมืองแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยองเป็นรถ จักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะเสียหลักชนกันอยู่นะครับผมบาดเจ็บมีแผลถลอกตามร่างกายเป็นชายหนึ่งรายนะไม่ประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาลแกลงแอดก็เลยมาไลฟ์เพื่อเตือนภัยรถอุบัติเหตุให้น้อยลงนะครับผม สาธุสาธุนะโชคดีมากนะสาธุ สวัสดีคุณสมคิด สวัสดีคุณไซงาม ต่อกับผมครับมอโอในล่ามาแกงสองศูนย์ครับ บอกจุดเกิดเหตุอีกครั้งอยู่จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าโลตัสสาขาแกลงเทศบาลตำบลเมืองแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยองเพื่อนๆแฟนเพจที่มาจากไฟแดงสามย่านมุ่งหน้าครับมุ่งหน้า เข้าไฟแดงโพทองชะลอความเร็วชะลออุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่บริเวณหน้าโลตัสสาขาแกลงนะครับผม เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์กับรถยนต์เสียหลักชนกันส่งผลให้มีผู้รับบาดเจ็บเป็นชายหนึ่งรายมีแผลถลอกตามร่างกายไม่ประสงค์ที่จะไปโรงพยาบาลแกลงครับแอดก็เลยมาไลฟ์เพื่อเตือนภัยลดอุบัติเหตุให้น้อยลงเพื่อนๆแฟนเพจช่วยผมแชร์ครับใครที่แชร์แล้วขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตอนนี้กำลังเคลียร์การจราจรครับกำลังเคลียร์การจราจรนะ ก็กระผมครับมอโอนิราชเมืองแกลงสองศูนย์ก็กราบสวัสดีครับทุกท่านทุกคนอุบัติเหตุแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดครับเมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็มาแชร์กันนะครับผมสวัสดีคุณวัฒนาแสงสว่างนะ ตอนนี้ก็เข้าสู่เจ็ดวันอันตรายนะครับผม แต่รับรองครับว่าเจ็ดวันอันตรายครับอันตรายทุกวันครับถ้าเกิดเราประมาทนะครับผมขับขี่แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากนิราชเมืองแกลงจังหวัดระยองขอกับผมครับขอขอบคุณเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยศาสตร์ทุกจุดทุกนายที่มาเคลียร์การจราจรในครั้งนี้ขอบคุณจากใจจริง และกับผมครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แกลงครับที่มาที่เกิดเหตุในครั้งนี้และกับผมขออวยพรให้กับ ผู้ประสบเหตุขอให้เขาแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยเถิดเพียงและกับผมครับหมอโอในล่ามาแกงสองศูนย์ ขอรัตนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายสากลภพจงบันดาลคุ้มครองปกปักรักษาเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านทุกคนที่มากดแชร์กดติดตามเพจนิรามาแกงของเราแล้วกระผมขออวยพรให้กับเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านทุกคนขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านทุกคนเทินกระผมหมอโอนิรามาแกงสองศูนย์ขอยุติการรายงานสดเพียงที่ก่อนครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มากดติดตามเพจนิราชเมืองแกงของเราขอบคุณจากใจจริงครับผม